ฮะคุณผู้ชมครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อย ไม่นิดหน่อยแล้วมั้งครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะมาอัดเอ่อ Frankie Friday นะครับ อืม มีโค้ดใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกโค้ดก่อน เป็นอย่างแรกเลยนะครับ
ตัวเองกำลัง
โอเค
มือถืออยู่มาคว้าโทรศัพท์
โค้ดแรกนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ใส่นะอ่ะ
เลยแล้วก็เตะ
เขียนตามนี้นะครับ เออเดี๋ยวไม่ใช่หนึ่งพัน
หยิบทั้งครก
หนึ่งร้อย เอ็ม แบบนี้นะครับ ใส่ไปแล้ว
แต่หัวเนี่ย
ต่อไปก็เออน่าจะสิบเก้าดอลลาร์นะครับ
คว้าครกมาตีสวนเข้าไป
อ่า D O L L ดอลลาร์นะครับ
แล้วก็เกิดเหตุทะเลาะวุ่นวาย
ใส่ไปแล้วนะครับ
จนเจ้าหน้าที่ต้องมาระงับเหตุดู
เขียนผิดขออภัยนะครับ แล้วก็โค้ดใหม่ล่าสุดนะครับ ตอนนี้ใส่ได้อยู่นะครับ
แล้วนาย
เอ้ย
บอกด้วยว่ายะลาเนี่ยคนเนี้ยคนเจ็บเนี่ย
นี่นะครับ ห้าสิบ
ข้างนอกแล้วกลับมาอาละวาดที่ห้องเป็นประจำ
เอ็ม นะครับ
ร่วมงานทุกคนเนี่ยเอือมระอากัน
ใช่ใช่นะใช่ครับ
ไม่รู้ว่าจะเข็ดหรือเปล่า
จะได้สองร้อยห้าสิบพอยต์นะครับ ส่วนหนึ่งร้อย เอ็ม นะครับ จะได้เออ หนึ่งไม่ดีฮะห้าร้อยพอยต์นะฮะเท่ากับเจ็ดร้อยห้าสิบพอยต์ฮะ นี่ดูตรงนี้เลยฮะ โอเค นะเดี๋ยวผมจะมาอัดท่านะครับ แน่เสียงไหมครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินเนาะ โอเค เดี๋ยวจะมารีวิวท่าของ เออเจ้า ทอแล้วกันนะ วันนี้จะมาคนเดียวนะครับ วันนี้มาคนเดียวนะครับ
เก้ารายไม่น้อยเลยนะฮะเกือบแตะ สี่พัน เสียชีวิต
วันนี้มาคนเดียว
นะครับก็ถือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอามินิมารีวิวด้วยนะครับ มินิเขาน่าจะมีโอกาสเล่นเก่งกว่าผมหน่อยครับ
ปาเข้าไปแสนกว่าเกือบแสนสองแล้วนะครับในขณะเดียวกันคุณผู้ชมสถานการณ์วันนี้เราค่อยๆไปดูทีละที่นะครับ
ว่าแหละ ด้วยนะไม่ทันขอโทษนะครับท่านผู้ชม ไม่หัน โอ๊ย
ล่าสุดคุณผู้ชมครับมีรายงานเข้ามาว่า วัดแห่งหนึ่งใน
นี่ตอนอัดคลิปมันต้องเป็นอย่างนี้ตลอด
เพราะว่าอาจจะเกิดคลัสเตอร์ขึ้นมาของวัดแห่งนี้
เนี่ยเห็นท่าด้านบนไหม
มีข้อมูลก็คือพระ
ใครมันกด
ที่ท่านรับกิจนิมนต์เป็นประจำ ท่านติดเชื้อโควิด สิบเก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นะครับรูปนี้อายุ
เพลงอะไรวะเนี่ย
ยังไม่พอครับพา
นี่คุณแม่เหรอ
วัดหนึ่งนะฮะพระอีกสิบสี่รูป ล่าสุดต้องถูกกักตัวทั้งหมดเลยคุณผู้ชมครับเห็นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยวันนี้
เอ้ยมันผมไม่ได้กดเนี่ย
เจ้าหน้าที่
นี่มันกดเข้ามาอย่างเงี้ยผม
แล้วก็ต้องมีการทำการฉีด
เอาละ
เชื้อพระอุโบสถจำนวนสี่ศาลาการประเรียนจำนวนสี่อุโบสถ
มันกดสีขาวนี่
คุณผู้ชมครับวัดนี้ล่าสุดคือปิดวัดแล้วนะครับไม่รับ
ถ้าปุ่มก็กดง่ายด้วย
แล้วก็ไม่รับสังฆเป็นระยะเวลาเบื้องต้นก่อนคือสิบสี่วัน จนกว่าที่ทาง ช้างน้อยจักรยานจะสามารถควบคุมการเกิดโรคได้วันนี้ที่วัด แต่จากการคาดการณ์คือพระรูปอื่นๆเนี่ยเห็นบอกว่าเบื้องต้น สิบกว่าคน มีมากกว่านี้หมด อยู่ในบิณฑบาตเข้าวัดไปบิณฑบาตในเขตเทศบาลอยู่ในสวนกัน แล้วอยู่ในกลุ่มเสี่ยงคลัสเตอร์ด้วยเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ มีกลุ่มครอบครัวหนึ่งเขามาทำศพที่วัด แล้วครอบครัวนี้ปรากฏว่าไปรับเชื้อจากญาติ
เมื่อกี้เลือกไม่ทัน เอาใหม่
ติดเชื้อแล้วก็ไปพบพระ
โอเคนะครับ เลือกไม่ทันนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับกับข่าวทีวีนะครับ
ดังกล่าวนี้ ท่านตรวจสองรอบนะฮะรอบแรกไม่เป็นรอบที่สองก็จะรอดติดเชื้อโควิด
ขอโทษด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาเลือกเพลงทอนะครับ
สถานการณ์จังหวัดตรงนั้น
วันนี้ผมแค่ซ้อมก่อนนะซ้อมมือ
วันนี้วัด
เออแต่ผมเมียบอกผมแต่งตัวซุปเปอร์ไซย่านี่ใครเห็นมั้งซุปเปอร์ไซย่าเกมมิ่งนะเว้ยท่านผู้ชม นี่ซุปเปอร์ไซย่าเกมมิ่งไง ทำให้หน้าตาหน่อย ไอ้นี่โกคูมากเลยนะผู้ชม นี่แบบมันแปลงร่างอยู่อ่ะเนี่ยหน้าเป็นอย่างนี้เลย ในหนังถ้าเกิดเป็นในหนังก็น่าจะหน้าปวดขี้ถ้าเกิดเป็นพลังอะ หน้าเหมือนปวดขี้อะ <laughs> ขออภัยด้วยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะมารีวิว รอบนึงฮะเผื่อใครไม่เห็น โอเคนะฮะเสียงเบาไปไหม ไม่นะฮะ โอเคผมจะเลือกเพลงแรกก่อนระดับ hard เลยนะ แค่อยากเออฝึกซ้อมคันคันมือเฉย คันมือทุกรอบแบบ นะผมเลยกดกดไม่ถนัดไง อืมคันมือทุกรอบ ต้องเกาตลอด แล้วก็เอาจริงผมก็จะเอาจริง
ตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการส่งเรื่องพิจารณาอยู่นะคะว่าจะให้ปิดร้านร้านนี้หรือเปล่า
ดัมสเต็ปมาก
ดูที่จังหวัดนะครับในพื้นที่นะครับหมู่บ้านพิษณุโลกบ้านที่ ในพื้นที่อยู่ก็เห็นว่าติดโควิดก็บอกว่าผู้ใหญ่บ้านก็ได้โทรศัพท์ไม่ได้อยู่ดูแลลูก ต้องทิ้งเลย ออกจากหมู่บ้านไป
ไม่เพลงช้าเนี่ย ท่านผู้ชมว่าไหมว่าเพลงทอมันช้ามาก ไม่ดิ เวลามันแบบน้อยมากอะเออมันไม่ช้าหรอก อืมโอเคเดี๋ยวพูดอะไรเยอะ เช้านี้ผมเพิ่งเติมมาเลย นายจะ ทำไมเจ้าท่าทอเนี่ยนะครับทอบอทนะฮะ นะฮะทอที่มันเป็น robot อะ โอเค เดี๋ยวจะเลือกทอบอทนะฮะระดับ hard นะฮะ อาจจะมีเสียงรบกวนของข่าวนะ พูดหลายรอบละ Three, two, one, go! อีสายวะนี่ โอ้ เพลงที่หนึ่งฮะ เปล่า สองได้กว่าเท่านั้น มีค้างเลยท่านผู้ชม มีค้างโอเคเดี๋ยวผมจะเลือกเพลงอีกรอบนะ วันนี้จะเอาเพลงที่ผมชอบเลยนะฮะโอเคนะฮะ ถ้าแบบเลือกปุ๊บแล้วมีใครดูคลิปนี้แล้วติดตามผมนะ มาคอมเมนต์ในใต้คลิปผมนะ ถ้ารู้ว่าเป็นเพลงอะไรผมจะแอดเป็นเพื่อนนะฮะโอเคนะฮะโอเค เป็นคนแรกด้วยนะฮะคนแรก ไม่พอผมอะเข้ามาอัดคลิปกับผมได้นะเผื่อผมเล่นงานแบบมึง เออ เออ มันปวดเนี่ย นี่แหละของจริงนะพี่ เฮีย ทำคลิปอยู่เลย นิดนึงฮะเดี๋ยวเสร็จเสร็จปุ๊บเนี่ยผมโอเคท่านผู้ชม เดี๋ยว ถ้าเกิดถ้าเกิดเออนั่นเสร็จเนี่ยผมเอาแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวไปต่อ อี พี หน้าฮะ
นี้นะครับ ย้ำกับเหตุการณ์
เอฟอาร์ฮะ
ที่
จากเอ็มอาร์ฮะเอ็มอาร์แบบเมื่อกี้ฮะได้เสียงไหมฮะ
โทรมา เลย ก็คือเอาเยาวชนเพียงคนที่มีการพบผู้ติดเชื้อ
เสียงดีฮะ
ยี่สิบแปดวันเลยนะครับไม่ใช่สิบสี่วันจาก สิบสองเท่าครับเพื่อจะไปยิงที่ระงับการเสี่ยงการแพร่กระจายเชื้อออกไปด้านนอกเหตุการณ์เกิดแบบนี้เลย คนในก็ ที่ สวัสดีครับ ล่าสุด ความเสี่ยงสูงสุด ที่
ประมาณขึ้นนาที เราก็หมดนะเราชอบทีเดียว
ร้อยสามสิบห้ารายเลยทีเดียว
เราก็ผมได้พลังแค่ห้าหมื่นนะฮะ
ที่
รู้สึกเยอะมากได้เจ็ดหมื่นละ โอเค แค่นี้ก่อนนะฮะขอตัดจบแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวมาต่อ อี พี สองนะ
นะคะจังหวัดเชียงใหม่
ไม่นานนะแน่นอนกินข้าวเสร็จเองโอเค ผมใส่หิวข้าวอยู่แล้วดูหน้าผมก็รู้แล้ว
ห้ารายเนี่ยปรากฏว่าพอตรวจ
อืม โอเคไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย
การติดเชื้อน่ะน่าจะมา
แค่นี้ฮะ
สัมผัสกันกับ